ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็มีของมาส่งนะครับ นี่ก็คือ ชาตรามือนะครับ ไม่ใช่นะครับโอ้วันนี้ก็คือมีของมาส่งนะครับจาก คิดแลนทอยนะครับ ก็สั่งของมา ก็ขอบคุณคิดแลนทอยมากนะครับ ที่ขายของให้ในราคาแบบ ไม่บวกกำไรเพิ่ม จริงๆก็ไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะ เพราะว่าผมเสียตังค์ซื้อเองไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็เขาขายราคานี้อยู่แล้วเนอะที่ทางหน้าเว็บของเขาที่ทาง Shopee เขาก็ราคากลาง ไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งช่วงที่ของขาดก็ตาม คิดว่าหลายคนอ่านชื่อคลิปมาแล้วก็น่าจะรู้นะว่าผมจะแกะอะไรออกมา ไม่ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าทุกคนกดเข้ามาต้องเห็นชื่อคลิปอยู่แล้ว รัดแน่นหนามาก เอ้ยจ้า กรีดแรงไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเข้าข้างในอู้ทำไมมันแน่นจุง ตัดเลยแล้วกัน ชึบ หรือว่าผมตัดไม่ตรง แทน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 โอ้แพ็คหลายชั้นนี่เอง เดี๋ยวขออนุญาต หยิบออกมาก่อน นั่นก็คือเจ้า โอ้ห่อบับเบิ้ลอีก ดีกับบางเจ้านะส่งของมาไม่ห่ออะไรทั้งสิ้นเลย <laughs> นี่ครับเจ้า VB ของเรานี่เองโอ้ก็ จริงๆผมว่าผมจะไม่ซื้อสีเขียวนะ แต่เผอิญมีหลายคนนี่แบบว่า ส่งมีมมาเยอะแยะเหลือเกินก็เลยแบบว่าอดใจไม่ได้จัดมาซะหน่อยจริงๆผมอยากได้สีดำมากกว่า มาเดี๋ยวมา unbox กันดีกว่า ฟึบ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 ดูสิข้างในจะเป็นยังไง แทนแทน ฮึด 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 ทำไมอ๋อมันมีสกอตเทปผมก็ว่าทำไมดึงไม่ออก ทำไมแทนแทนนี่สีเขียว บางคนก็เรียกเขียวเลมอนบางคนก็เรียกสีเขียวบางคนก็เรียกสีเรืองแสงบางคนก็เรียกเขียวเรืองแสงเขียวเลมอนเรืองแสงแล้วแต่คนจะเรียกนะครับว่าสีอะไร ก็เป็นของ รถ Dream Toy จริงๆผมมีรถเจแปนอีกอันหนึ่งนะ กระซิบกระซิบไว้ นี่ แกะเลยแกะเลยของมันต้องมีของแบบนี้ ภายในกล่องนะครับก็ ไม่มีลายอะไรทั้งสิ้นคิดว่าจะมีลายลูกลงลูกเล่นอะไรอยู่ข้างใน ข้างล่างก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จสั้นมาก ผมว่ามันสั้นเกินไปนะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ USB ธรรมดาใช่ไหม ผมว่าน่าใช้กับพวกสายโทรศัพท์ได้แหละสำหรับ USB Type เนี่ยลองดู เขาเรียก Type อะไรผมก็เรียกไม่ถูก ตั้งแต่ใช้โทรศัพท์ Type C มาผมก็ลืมชื่อไอ้พวกนี้ไปเลยนะ USB Type อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานเบื้องต้น แน่นอนครับอ่านไม่ออกครับ พับเก็บไป วันนี้มารีวิวเร็วๆนะครับ ให้ดูภายในอย่างเดียว วิธีเล่นเอาไว้ที่หลังนะครับ เชื่อว่าทุกคนคงจะ หาวิธีเล่นตามช่องอื่นหรือตามเพจต่างๆได้ โอ้สกอตเทปอีกแล้ว ผมว่ากล่องมัน <laughs> แพ็คแบบ ไม่รู้สิ ก็โอเคอ่ะ มันก็ดูแน่นหนาดีนะ สำหรับอันแรกครับ Dim Card Impulsity นะครับ ก็ตามนี้เลย ผมว่า Dim Card ก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย Made in China Digital Monster ใส่ซองแล้วก็ใส่แฟ้มการ์ดอะ หลายๆอันก็สวยอยู่ อันนี้เป็น Ancient Warrior นะครับ Xvmon ข้างหลังเหมือนกันนะ 2 อัน เหมือนกันเป๊ะเลย ข้างหลัง 2 อัน ต่างแค่ข้างหน้า ส่วนอันนี้ VS Card มันแน่นๆนะ จริงผมจะแงะข้างหน้าแต่กลัวหัก เปลี่ยนเป็นแงะข้างหลังแทน เนี่ยดันจากตูดเอา ดันจากตูดเอา อันนี้มันคือสิ่งที่ผมเจ็บใจมากเลย คือตอนที่มันมี PV โฆษณาตอนแรกอะ ระบบ NFC อะผมคิดว่าจะเอาเครื่องไอ้เนี่ย ไปแตะไก่เครื่องนึง นึกออกไหมแบบเวลาเจอ Tamer บนถนนน่ะ เอาเครื่องมาแตะกันชนอย่างเงี้ย เนี่ย นึกออกป่ะ มีเครื่องนึงเครื่องนึงเอามือชนกันแล้วสู้กันหรือเอามือชนกันงี้ก็ได้ให้มันอ่านอะ สุดท้าย ต้องมาใส่ไอ้เจ้า VS Memory อะไรเนี่ย โอ้เป็นระบบที่แบบว่า fail เนี่ย fail มากเลยไอ้ตัวเนี้ย อย่าให้หายนะครับ ถึงจะ fail ก็ต้องเก็บมันไว้ หายปั๊บนี่งานเข้าเลยนะครับเนี่ย อันนี้แยกไว้ก่อน ผมอยากให้แบบเขาทำ ออกมาขายเป็นแบบของเสริมเหมือนกันนะ เผื่อมันชำรุดเสียหายอะ ถ้าแถมกับนาฬิกามาแล้วพังเสียหายไปนี่ลำบากเลยนะ นึกภาพดูดิ แบบไปเจอเพื่อนอะเฮ้ย มา battle กัน เฮ้ย กูลืมเอา mem มาว่ะ เฮ้ย กูก็ลืมเอา mem มาเหมือนกันมาอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะ fail fail นะ แบบมีทำไมวะ มันต้องมานั่งพก mem อย่างเงี้ย มันไม่ใช่เนี่ย พระเอกของเราครับอันนี้ ดันตูด ดันตูด ชา เจ้า VB นี่ ของผมดูจากร่องรอยรู้สึกว่าจะไม่เจอเหมือนคนอื่นนะที่แบบว่ารอยนิ้วมือเต็มเครื่องของผมถือว่า เท่าที่ส่องดูก็ปกตินะ ไม่มีอะไรสายก็ มีลายแบบชีพจรเนี่ยนะตรงนี้ กล้องเห็นไหม นี่เห็นป่ะเป็นเส้นชีพจรด้วยสวยอยู่ ผมว่าแขนผมมาใส่ได้แขนผมเล็กนิดเดียวเองเนี่ยไม่ต้องซื้อสายใหม่ แต่สายเขียวผมก็กลัวเปื้อนอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยว ตัวล็อกก็ดูแน่นหนาดี ข้างหลังนะครับก็ ไม่รู้สิดูมัน <laughs> มันก็เป็นของเล่น Digimon ที่ราคาประมาณเนี้ยผมถือว่ามันก็ ถ้าเทียบราคานะมันก็ยังราคาถูกกว่าไอ้พวกเนี้ย เนี่ย มันก็ยังราคาถูกพอๆกับไอ้เครื่องเนี้ยแต่ได้จอสีอ่ะได้ระบบอะไรมาผมมองว่ามันก็ หยวนๆกันไปอ่ะราคาแค่นี้ได้ขนาดนี้ก็หรูแล้ว นะ ก็ DM นะครับตรงนี้ก็ระวังนะครับมีคนบอกว่า ลอกง่าย เดี๋ยวต้องหาฟิล์มมาติด อันนี้ก็มีปุ่ม บนปุ่มล่างเหมือนกับว่าของผม จากที่ดู ผมไม่น่าจะเจอเรื่องปุ่มยุบนะ น่าจะปกติ รูนี้จะเป็นคือรูอะไรเอ่ยอันนี้คือรูชาร์จแบต อันนี้ก็เป็นรูใส่ DIM card อันนี้ปุ่มเปิดเครื่อง ตรงนี้ เห็นไหม นี่ปุ่มเปิดเครื่อง ก็ระวังเรื่องน้ำเรื่องเหงื่อเข้านิดนึงครับได้ข่าวว่าเข้าง่ายมากๆเลย ก็เห็นคนบ่นกันเยอะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องดู ฮึบ ติดไหม ถ้าไม่ติดนี่ฮาเลยนะ Digitalmonster ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งอ่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราปิดเครื่องต้องมาตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งใช่ป่ะ มันก็แบบออกขี้เกียจขี้เกียจอ่ะ เนี่ย อันนี้คือวันที่หรือเดือนนะเดี๋ยวลองจิ้มไปดูก่อน อันนี้เป็นเดือนวันนี้เดือน 3กดตกลงอันล่างคือตกลงนะครับอันบนคือเลือก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ผมตั้งเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องปิดเครื่องเปิดบ่อยๆอ่ะวันที่ค่อยว่ากัน โอเคอยู่แล้วไม่เปลี่ยนหรอก เวลาผมไปตอนนี้เลยแล้วกันเพราะว่า ผมว่าคนเล่นนะเรื่องเวลาถ้าเกิดไม่ได้ออกไปไหนไม่ต้องตั้งให้ตรงก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปิดเครื่องชาร์จแบตใช่ไหมล่ะ ผมตั้งไปเลยนะเที่ยง โอเค เขาบอกว่าให้เสียบดิม โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบดิมนะครับเอาเป็น นี่เลย Impulse City ฮึบฮึบชึบก็แกะง่ายอยู่นะ อ๋อ มันเป็นเหมือนตัวล็อก เล็กๆ เห็นไหมมันไม่ได้แบบเหมือนซิมโทรศัพท์สมัยก่อนนะ เหมือนมันเสียบกลับคืนได้ เป็นร่องล็อก เห็นไหมข้างหลัง เห็นไหมเป็นร่องล็อก 2ด้าน 3ด้าน โอเค เห็นมีคนบอกว่าถ้าไฟดับแล้วบางที <laughs> เสียบไม่ติดนะ ก็พยายามจิ้มให้ไฟมันเปิดก่อนนะ ดิมต้องเอาด้านนี้ขึ้น ปุ๊บ แล้วก็รอ โอ้ รอต่อไป รอต่อไป จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้ว ระหว่างรอเดี๋ยวผม <laughs> ไปหากระดาษทิชชู่มาเช็ดมือก่อน เพราะว่ามือผมเหงื่อออกเยอะมากเลย เพราะว่า รีบขึ้นมาแกะกล่อง บอกให้ถอดดิมออก ชั่ว แล้วก็ใส่ VB เดี๋ยวผมขอทิชชู่เช็ดมือนิดนึงนะ ขอเช็ดข้อมือนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันน่าจะเปื้อนง่าย ชึบ เอาทาบไว้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ ออกมาแล้ว complete แทนแทนเดิน 19 ยังไม่ได้ไปไหนเลย แค่ขยับไปมาเองเดิน 19แล้วเหรอ โอเค เดี๋ยว ผมค่อยใส่ที่หลังนะ ขอดูเมนูก่อน อันนี้ น่าจะเป็นพวก status หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นค่า Visual Vision อะไรสักอย่างที่เขาพูดกัน ชีพจร ก้าวเดิน กลับ ต้องกดกลับเองด้วย อันนี้น่าเป็น อ๋อ ข้อมูลการเลี้ยง DP HP AP Village Trophy อันนี้ออกกำลังกาย ออกไม่ได้ เหมือนจะต้องเป็นร่าง3ก่อนนะ อันนี้ Backup อันนี้ต่อแอปโทรศัพท์มือถือ อันนี้ตั้งค่า มีอะไรบ้าง ตั้งเวลา อันนี้คืออะไร อ๋อ สีฉากหลัง โอเค เอาอันนี้เลย เป็นเมือง ความสว่าง อ๋อ 1 2 3 4 5 โอเค เอา1ก็พอประหยัดแบต เสียง มีแค่ on กับ off on ไว้แล้วกัน อันนี้เป็นกากบาทนี่คืออะไร เดาว่าน่าเป็น reset นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า VB เดี๋ยวขอไปเล่นสักพักใหญ่ๆก่อนแล้วเดี๋ยว เรามาว่ากัน หลังจากผมเล่นสักพักนะว่าความรู้สึกเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย